ครับนี่ก็สวัสดีครับยามเช้าครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับ
โอ
ตื่น้ขึ้นมาก็นะครับได้เห็นชาวประมงแล้วก็ได้ นะครับเห็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มา
ค่ะ
ถ่ายรูปกับเจ้าคุณปู่ฮิโน่รถหนังขายยาของเราครับ
อ่ะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะคะเนี่ย
นี่มากับลูก ใช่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 
ก็เลยพาหลานมาดูไง
ครับผม
ว่าอู้สมัยนั้นคุณย่าเป็นเด็กๆที่เขามีหนังขายยาตามหมู่บ้านเราเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ย
เมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนาะ
ค่ะดีนะนี่ให้ได้เด็กได้ดู
ครับผม ครับ
นี่
อนุรักษ์เอาไว้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะพาหลานไปถ่ายรูปตัวนั้นอยู่
นึ่งข้าว
ค่ะ
วิถีชีวิต
ใช่
ครับมาจากไหนครับเนี่ย
จากวลินนี่แหละ
โอ้วารินเนาะ
อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ครับพวกผมทำ YouTube ครับช่องครูใหญ่ยาว
อ๋อเหรอ
ครับเข้าไปฝากหน่อยเด้อเข้าไปดูหน่อยพวกผมใช้ชีวิตแบบนี้ไป เที่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ YouTube ไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่แหละมองดูว่าอุ้ยสมัยนั้นเราคิดถึงบรรยากาศเด็ก
ครับผม <laughs> ครับผมที่เราไป ดูกันที่วัดเนาะหรือว่าที่หมู่บ้าน ที่เขามาฉายให้ดู
ๆค่ะ
ฉายไปเดี๋ยวก็หนังก็ขาด
ค่ะ
ดูมันๆเดี๋ยวเขาก็ขายยา
เออ จอใหญ่ๆขายยาทีนี้ก็นอนหลับให้ซื้อยาก่อน
<laughs> ครับผม
แล้วบางก็ฉายบางครั้งก็ครึ่งเรื่องไงเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครึ่งเรื่อง ขายยาก่อน
ขายยาก่อนแล้วไปนอนก่อนพรุ่งนี้มาฉายต่อ
<laughs> แต่เราก็ดูเนาะ
<laughs> เราก็ดูมันไม่มีอะไรดูไง
ครับผมอันนี้ก็เป็นห้องน้ำชั่วคราว
โอ้ย โอ้ยเป็นหมากหอมนี่
ครับหมากหอมเยาวราชนะครับผม
อย่างนี้แต่ก่อนเนาะ เราเปิดมาเด็กๆเนี่ยตอนนั้นแกล้งเพื่อนไงแล้วก็ไปเก็บเอาขี้หนูขี้อะไรมาใส่ให้เพื่อน
ครับ <laughs> โอ้
โอ
เอาถ่ายเลยครั้บถ่ายเลยถ่ายเลย
ย เหมือนคุณย่าเป็นเด็กเลยนะนี่
ครับได้ดูย้อนยุคย้อนยุคเนาะ
เออมันหาดูไม่มีแล้วนะนี่
ครับผม
เดี๋ยวจะไปลง เฟซให้เพื่อนดูเฉยๆ
ดูพศครับสองสี่
สอง สองสี่
ห้า
ห้าสี่
ครับผมนานขนาดไหนเนาะ
เออ
ครับผม
คุณย่ายังไม่เกิดเลยคุณย่าเกิดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เพื่อนกันเลย
เป็นเพื่อนกันเนาะ
ผมเป็นเพื่อนผมศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ผมรับราชการเป็นทหารทีนี้เกษียณแล้วผมก็ มาทำ YouTube นะครับ ไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆไปเป็นทหารอยู่นี่แหละผมอยู่ศรีสะเกษแต่บ้านผมอยู่อุดร
เออเป็นทหารอยู่ไหนล่ะคะ บ่
ครับผมอยู่เป็นคนอีสานบ้านเฮา
เป็นทหารอยู่เราใดล่ะ
เราลาบนี่นะครับอยู่เราลาบ
อ๋อบ่
ครับผม
อันนี้กับสามีเป็นทหารอยู่เราปืนใหญ่
เงาปืนใหญ่
ลูกชายเป็นทหารอยู่เหล่าช่างแต่สามีเสียแล้วล่ะ
อ๋อทหารช่างเนาะครับครับดูได้เลยครับถ่ายรูปได้เลย
ลูกพามาเที่ยว
ไปดูทางโน้นนะครับทางนี้มันเป็นห้องน้ำครับผมทำห้องน้ำชั่วคราว
นี่แต่ ว่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนั่นแม่ก็ว่าอย่างนี้
รถรถขายยาหรือเปล่างาน
รถขายยาสมัยก่อนนะครับ
ค่ะสมัยก่อนไง
โอ้โห
อืม
สมัยเราเป็นเด็กๆนั่นโอ้
ครับ เออ
ผมก็ว่าแล้วตั้งแต่เห็นตรงนู้นนะเอ๊ะน่าจะรถไอ้ รถไอ้
โน่นแหละสมัยพวกเรายังเป็นเด็กๆนั่นแหละ
ห้าสิบปี
ครับผม
ห้าสิบปีแล้วเนาะ
ครับ
อ้าวไปไหนล่ะ
<laughs> ก็เป็น ยานพาหนะที่เป็นทั้งบ้านทั้งพาไปทั้งเพื่อนกัน น้องเป็นรถบ้านผมทำเป็นรถบ้านครับ
ครับ
ทำเป็นรถบ้าน
ว่าน่าจะรถบ้านนะคันนี้
ครับกินนอนไปเรื่อยๆ กับรถคันนี้นะครับผมไปมาแล้วสิบห้าวันครับนี่ที่ผมเดินทางมาอยู่ตอนนี้นี่ผมออกจากบ้านได้สิบห้าวันแล้ว
จากไหนครับศรีสะเกษเหรอ
จากศรีสะเกษเข้า อุบลอำนาจเจริญสกลนคร เอาอุดรจังหวัดเลยเชียงคานด่านซ้ายริมแม่น้ำโขงมาตลอดเลย จนถึงที่นี่
แล้วจะไปไหน
ยังไม่ได้เข้าบ้าน ครับผมคิดว่าจะกลับ ถ้ามีที่เที่ยวก็เที่ยวไปอีก
อ๋อ
ครับทำไปเรื่อยๆเนาะ ฝากช่องครูใหญ่ยาวหน่อยเด้อช่อง YouTube ผมทำ YouTube
ครับผม
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะเปิดดู
ครับผม นี่ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ <laughs> กินไปทำไป นะครับ
เช้าเขาหาปลามาลงนั่นหรือ
ใช่
นั่นแหละกำลังว่าจะเดินมาดูแล้วเขาไป
ครับ เขาไปแล้วเขาเอาไปทำปลาแก้วปลาวงนะ ทำเป็นปลาวงเป็นไปเป็นวงกลมนะ
ผมว่า
ครับ
ตอนมามาสองคนหรือเปล่าเอ๊ะทำไมมันมามอไซค์มากันเต็มนี้เลย
สามสามคนเขาได้อยู่นะเมื่อเช้าได้อยู่
ครับ
ได้นะครับ เขาบอกว่าเขาหาเงินได้วันละสามถึงสี่ร้อย
โอ้ได้เยี่ยมเหมือนกันนะครับ
บางวันถ้ามันติดเยอะๆได้เป็นวันละห้าร้อยบาท ที่มันเป็นแผ่นเป็นวงกลมนะ
ไหนครับ
ที่ปลาเขาเอามาทำนะ
อ๋อ
ปลาเล็กๆเนาะ เขาทำเป็นวงกลม กำลังเก็บของอยู่
ไปเรื่อยโอ้สิบห้าวันสุดยอดครับ
ครับ ก็ถ้าไป ถ้าหากมันมีแหล่งท่องเที่ยวเราก็ไปเรื่อยๆ ครับไปเที่ยวไปเรื่อยๆ ทำกินไปเรื่อยๆ นึ่งข้าวทำกับข้าวกินไป
ง่ายไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs> ครับผม
นู่นกำลังนึ่งข้าว
จริงๆแล้วเราก่อไฟเองนะครับพอดีชาวประมงเขาก่อไฟเอาไว้ผมก็เลยถือโอกาสเลย
อ๋อ
พอเขาจะกลับแล้วก็เลยเอาข้าวไปนึ่งกิน มาจากไหนครับนี่
มาจากอุบลเนี่ยแหละครับ
บ่อ๋อ
หาที่แบบนอนเล่นเฉยๆมี
เนาะเนาะเนาะ
อากาศกำลังดีเดี๋ยวมันจะนู่น
ครับผม ก็ดีเขาทำไว้ให้เรา
ครับ กำลังจะปรับเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนน่าจะแบบ นี่
เจ้าของหาด
ชมจันทร์
ชมจันทร์
ครับ
เนาะเจ้าของชมจันทร์
ก็เห็นมีแพตรงนี้ด้วยวันนี้
ครับ มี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 เขาทำแล้วไม่รู้เอาไปไหนแพ เขาต่อแพ
แพเขาดีอยู่ครับแพขึ้นยาก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมอ่าโอเคครับขอบคุณมากอย่าลืมเข้าไปติดตามฝากเลยนะครับ
ครับ
อ่า ช่องครูใหญ่ยาวครับผม
ครับผม
ครับนี่คือ นักท่องเที่ยวนะครับสายกางเต็นท์นะครับก็มาดู รถหนังขยะของเราเห็นเราต้องมาตั้งแต่ที่แรกเข้ามานะครับผม นี่ <laughs> ตากับยายไปนั่งนะครับผิงไฟ กับหลานหรือย่ากับหลานครับ
ย่ากับหลาน
ย่ากับหลานเนาะ นี่ ก็มานั่งผิงไฟ
โอ้ยเน็ต ว่าจะเปิด
เนาะ เป็นเพื่อนกันเลยกับผมเลยครับนี่ เกิดศูนย์หนึ่งปีหมา
อืมเกิดปีหมา
อ่า
เกิดเดือนพฤศจิกายนเกษียณก็เกษียณมาได้หลายปีแล้วเนาะได้สี่ห้าปีแล้ว
<laughs> ครับผม เป็นครู
ไม่ค่ะเป็น พนักงาน
อ๋อ
การเงินธุรการนี่แหละ
อ๋อ
ก็
หลังจากเกษียณแล้วก็พักผ่อน
ผ่อนสามีก็เสียเกษียณมาแล้วนี่สามีก็เสียเลย
อ้าวเนาะตอนนี้อยู่กับลูกกับหลาน
ก็อยู่กับลูกชายค่ะ มีลูกชายสองคนลูกชายคนเล็กก็เพิ่งเสียปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเหลือเหลือลูกคนเดียวนี่
เป็น เอ้า ครับผมลูกใช่ไหมครับเมื่อกี้นี่
ฮะ
ลูกชายใช่ไหมที่มาเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ลูกชายนอนยังไม่ตื่นโน่นอยู่เต็นท์เขียวๆนอน
อ๋อ อ๋อ ครับผมครับผม
อืม ก็ไม่เป็นไรหรอกชีวิตมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ
เกิดแก่เจ็บตาย ของผมก็แม่ก็เสียพี่ก็เสีย
ใช่เป็นเรื่องธรรมดา
ทั้งสองคน
อ๋อ
ตอนนี้นี่มันก็มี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 ตายกันทุกครอบครัวเลยผมว่าเนาะ
ไม่ เออมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
อ่าแล้วไม่ไม่ได้มีครอบครัวเหรอคะ
มีครับ
เขาไม่มาด้วยเหรอ
หมาอยู่บนรถนั่นแหละครับผม
อ๋อโอ้ยเขามีความสุขนะ
แกอยู่บนรถนั่นแหละ ครับ
นี่ยาปวดหายนี่พี่ปุณมันเป็นแบบนี้รุ่นนี้เด็กไม่มีหรอกนี่ สมัยนั้นถ้าโกรธกันอย่าทำหน้ายาปวดหายนะเขาบอกเลย
<laughs> โอ้โหนี่ <laughs> นี่คุยกับหลานครับคุยกับหลาน น่ารักมากเลยครับผม อยู่ริมน้ำครับอยู่ริมน้ำตอนนี้เนาะอยู่เขื่อนสิรินธรครับพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วครับตอนนี้นี่พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว
อากาศดีจังเลย
แดดส่องแล้วโน่นเจ้าคุณปู่ฮิโน่เราก็อยู่ทางโน้นนะครับผม
ไหนนะบอกว่าช่องอะไรนะคะเดี๋ยว
ช่องครูใหญ่ยาวครับช่องครูใหญ่ยาว
เดี๋ยวนะค้นหาเนาะ
เห็นไหมครับ
ครูเดี๋ยวก่อน
ครูใหญ่ยาว
ครูใหญ่ ยาว
ครับผมเห็นไหมขึ้นมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นเลย
ขึ้นไหม พูดใส่เลยก็ได้
เดี๋ยว ค้นหาเนาะครูใหญ่ยาวพี่ปุณเราเราจะพูดใส่เสียงอันนี้พูดยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ แป๊บหนึ่ง